สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นดาวโจนส์เช้านะครับ หุ้นดาวโจนส์เช้าจะออกเวลาตีสี่ห้านาทีนะครับ เวลาตรงกับเวลาประเทศไทยนะครับตีสี่ห้านาทีนะครับ ก็ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมทุกวัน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 ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สิบแปดนะครับดาวโจนส์ของวันที่สิบแปดนะเช้าวันที่สิบแปดนะครับก็ขอให้ทุกท่านเฮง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 นะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยแล้วก็กดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะกดติดตามก่อนแล้วค่อยกดถูกใจนะครับสำหรับท่านสมาชิกเก่าก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกท่านเฮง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 สุขภาพแข็งแรงเป็นหลักนะครับไม่เจ็บไม่จนนะอ่าก็ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงเฮงนะครับเช้าขึ้นมาเคฟูนะครับเคฟู เครดิตฟูนะครับเครดิตฟูก็คือเงินเพิ่มนั่นแหละเงินเพิ่มเข้ามางอกเงยเข้ามานะครับไม่เจ็บไม่จนทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับรวมๆกันแล้วก็ทำให้มีความสุขมากขึ้นมากขึ้นกันแล้วกันนะครับช่องทาง vip tammada ก็จะมาวางเลขเด่น แบบนี้นะครับสี่ ห้า หกเน้นที่ห้ากับหกฟันธงที่ห้านะครับ ห้ากับหกเอาไปรูดก็ได้นะครับรูด เน้นบนกันล่างนะดาวโจนส์วันที่ สิบแปดนะครับ สำหรับดาวโจนส์เมื่อวานนี้ออกสุดยอดเลยนะ <laughs> สอง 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 เจ็ด เจ็ด <laughs> อาจารย์ให้ศูนย์ หนึ่ง สองฟันธงที่สองมั้ง มันก็มาสองเหมือนกันเพียงแต่ว่าถ้าเกิดคนรูดอะได้อยู่แต่ถ้าคนจะมาจับคู่เจาะคงไม่ได้อืมรูดนี่ดีที่สุดเลยนะครับประมาณนี้สะดวกสบายดีนะครับ เอาไปรูดดีกว่านะอันนี้ห้ากับหกนะครับฟันธงที่ห้ากับหกรองคือสี่เน้นบนกันล่างเน้นบนกันล่างก็คืออย่างสมมติว่ารูดรูดบนห้า รูดล่างสามอะไรเงี้ยประมาณนี้ หรือไม่งั้นรูดบนยี่สิบกีบรูดล่างสิบกีบอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับอัตราส่วนนะเราก็บวกลบคูณหารกันดูด้วยนะว่า สมมติว่ามันถูกตัวน้อยเราจะได้กำไรเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะสี่ห้าหกเอาจดไปสี่ห้าหก อ่า ห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่นะครับ หกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่นะครับ ห้าสี่กับหกสี่นี่พิจารณาดูนะว่ามันจะมากินตับกันหรือเปล่าใส่เบาๆก็ได้นะครับเพราะว่ามันคงไม่นานๆมันจะกินกลับตับกันทีหนึ่งประมาณนี้เสี่ยงเสี่ยงเอาเสี่ยงเอาประมาณนี้ถึงห้าสามหกสามนะครับ อ้าว สี่อยู่ไหนราคาเนี้ยอ่าสี่อยู่ข้างล่างนะครับสี่คือตัวกันนะกันนะ อ่าสี่สี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองนะครับประมาณนี้นะ อ่าจดเอาทุกตัวไปเทียบดูนะครับสี่ห้าหกฟันธงที่ห้ากับหกนะครับฟันธงเน้นที่ห้านะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับดาวโจนส์ของวันที่สิบแปดเช้าๆขอให้รับทรัพย์รับทรัพย์รับเงินรับเงินนะประมาณนี้นะครับโชคดีครับสวัสดีครับอ่า